ครับวันนี้เราอยู่กับข้อเหวี่ยง 125 นะครับ ตัวนี้มาแก้ครับเชื่อมสลัก เพราะว่า ช่างก็แจ้งว่าหู อันเนี้ยข้อเหวี่ยงมันไม่ค่อยดีนะครับ มัน บิดง่ายนะครับ ตัวนี้ทำการเชื่อมเข้าไป อันนี้เราตั้งศูนย์ก่อนเชื่อมนะครับ หลังจากเชื่อมแล้วศูนย์จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูศูนย์กันครับ นะครับ กับข้างขวาก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูฝั่งจานไฟกันบ้างครับ ครับฝั่งจานไฟก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ทำการนัดเชื่อม เข้าไปนะครับ นะครับ โอเคครับ